เตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถตู้นะครับ Toyota Hiace นะครับเป็น Hiace สามร้อย ตัวหลังคาเตี้ยนะครับ ตัวนี้เข้ามาตกแต่งแบบจัดเต็มนะครับ VIP นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมยุทธ SCD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ว่ารถคันนี้มีการตกแต่งสไตล์ Majesty ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้มีการปรับเปลี่ยนไฟหน้านะครับ เป็นสไตล์ Majesty นะครับ พร้อมด้วยกระจัง Majesty ขนาดใหญ่นะครับ และชุดกันชนนะครับที่เป็นของ Majesty พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ เรามีให้ครบเลยนะครับ และด้านหน้านะครับ ตรงนี้ที่ไม่พลาดเลยนะครับ เรายังมีกล้องด้านหน้านะครับ ไว้ให้ดูเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รอบคันเราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ลืมไม่ได้เลยนะครับ รถคันนี้มีติดติดตั้งนะครับ เป็นชุดประตูเออเป็นชุดกุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเราก็จะมีชุดคีย์การ์ดให้สองชุดนะครับ ตัวนี้ความสะดวกสบายของชุดนี้คือเราเวลาจะขึ้นรถเนี่ย เราไม่ต้องนำกุญแจขึ้นมานะครับ กุญแจเนี่ยเราติดกระเป๋าไว้เลย หรือว่าเรามี keyless อันเนี้ยเราไปแตะที่กระจกหน้ารถนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตัวจุดรับสัญญาณนะครับ เพียงแค่แตะนะครับรถก็จะปลดล็อกให้โดยอัตโนมัตินะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ยังมีเอ่อ option ที่สำคัญสำคัญของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไล่มาเลยครับ ด้านนี้ ตัวนี้นะครับ จะสามารถนะครับสั่งการนะครับ เปิดเปิดประตูด้านข้างได้ด้วยนะครับ สั่งการจากรีโมทนะครับ เพียงแค่กดค้างไว้นะครับอ่าประตูด้านข้างก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับ การสั่งการเปิดฝาท้ายเป็นยังไงนะครับ เดินตามมาเลยนะครับ ไล่เข้ามาที่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายนะครับ เรากดที่รีโมทนะครับสองทีนะครับหนึ่ง สองนะครับ เท่านี้นะครับ ฝาท้ายก็ทำการเปิดนะครับ รถคันนี้นะครับ มีการติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับ เป็นชุดฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ ของตัว Toyota Hiace นะครับ เราก็มีติดตั้งให้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ช่วงล่างคันนี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ คันนี้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นล้อฟอสนะครับ เป็นล้อฟอสขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ที่สั่งตัดพิเศษขึ้นมาสำหรับรถตู้ Toyota Hiace คันนี้นะครับ โดยเฉพาะนะครับ พร้อมรัดด้วยยาง Toyo Tires นะครับ ตัวนี้เราก็จัดให้แบบสวยๆเลยนะครับ แล้วมีการจัด fitment ใหม่นะครับ รถคันนี้นะครับ มีการเพิ่มเติมคือการใส่โช้ค Profender นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้านะครับ เราก็จัดการใส่ให้นะครับ แล้วก็โช้คหลังใส่ให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีชุดกันโคลงนะครับของ เอ ซี Power นะครับ เป็นชุดตรงรุ่นของ Toyota Hiace คันนี้นะครับ เราใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่การเข้าโค้งนะครับ เพื่อจะทำให้ ขับได้นุ่มนวลแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาอยู่ที่ด้านในนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับที่มือจับเสา A นะครับ ตัวนี้เรามีการทำเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดลายไม้นะครับ เป็น piano black นะครับ เช่นเดียวกันกับมือโหนด้านฝั่งคนขับและข้างคนขับนะครับ แล้วก็ทำเป็นชุด piano black ให้เช่นกันนะครับ ด้านบนนะครับ เรามีการหุ้มวัสดุเป็นหนังใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ของเดิมนะครับ จะเป็นหลังคาแบบเป็นเป็นผ้านะครับ แล้วก็จัดการหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ไล่ลงมานะครับที่ชุดพวงมาลัยนะครับของคนขับนะครับ แล้วก็หุ้มหนังให้ใหม่เช่นกันนะครับ พร้อมด้วยวัสดุ piano black แม้กระทั่งชุดหน้าปัดนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เราก็ทำเป็น piano black ให้เช่นกันนะครับ ไล่มาต่อนะครับ คันนี้มีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดจอ Android นะครับ ที่จะสามารถทำให้เล่นระบบ Entertainment ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือแอปสีแดง แล้วก็พวก Play Store ไว้โหลดนะครับ แล้วก็มีให้หมดนะครับ แล้วก็กล้อง สามหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้พลาดไม่ได้เลย เรามีติดตั้งให้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวไล่มาต่อนะครับ ที่เบาะคนขับนะครับ คันนี้มีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็น เป็นชุดเบาะไฟฟ้านะครับ ของเดิมนะจะเป็นเบาะแมนนวลนะครับ เบาะไฟฟ้าเนี่ยจะทำมีการปรับเอนหลัง ปรับเดินหน้าปรับ คือปรับเดินหน้าถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ พร้อมด้วย ชุดเท้าแขนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีไว้ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับรถเดินทางไกลได้เช่นกันนะครับ ไล่มาต่อนะครับที่ตัวชุดคอนโซลข้างคนขับนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เราก็มีการให้เป็นเก๊ะขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ไว้ใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ น่าจะแบบประมาณข้าวสาร ห้ากิโลก็น่าจะใส่เข้าไปได้นะครับ อ่า ไล่ลงมาตัวนี้นะครับ เรามีเพิ่มเติมนะครับ เป็นที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้วางแก้วเยติขนาดใหญ่ได้สองใบนะครับ พร้อมด้วยช่องเก็บ พวกกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ย เรามีให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังมี ยู เอส เอ่อ ยู เอส บี นะครับ Type A และ Type C นะครับ ตัวนี้มีติดตั้งให้เพิ่มเช่นกันนะครับ ส่วนเบาะด้านข้างคนขับ ก็มีการแปลงทรงเป็นทรงเบาะเอาผาดสามสิบเช่นกันนะครับ เอ่อ แล้วก็มีการหุ้มด้วย วัสดุหนังนะครับ ไมโครไฟเบอร์ nappa นะครับ ให้สัมผัสที่นุ่มนวลและเย็นสบายนะครับ ไล่ลงมาต่อด้านล่างนะครับ รถคันนี้มีการ ใส่เพิ่มเติมเข้าไปเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นไม้ลามิเนตแบบเข้ารูปนะครับ เต็มคันนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปกับรถคันนี้นะครับ ไล่ต่อลงมานะครับ รถคันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุด scuff plate ตรงรุ่นของ เอ่อ Toyota Hiace คันนี้นะครับ แบบมีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ ครับ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านในรถนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมลืมพูดไปนะครับ ว่ารถคันนี้มีติดตั้งระบบ blind spot นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในเวลาขับรถนะครับ ในที่แคบๆนะครับ หรือว่ามีรถที่แซงเข้ามานะครับ เป็นพวกมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย จะทำเออจะมีไฟเตือนนะครับ ให้เราเห็นว่ามีรถแซงเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีเสียงเตือนภายในรถด้วยนะครับ เดี๋ยวไล่ไปต่อนะครับ ที่ด้าน ก่อนจะเข้าด้านในนะครับ รถคันนี้นะครับมีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นตัวชุดประตูไฟฟ้านะครับอ่าตัวนี้แล้วก็มีติดตั้งเพิ่มเติมให้เช่นกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ในการจะขึ้นรถนะครับ พร้อมด้วยพอเราขึ้นรถขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นเลยครับ เป็นชุด scuff plate บันไดแบบมีไฟของตรงรุ่นนะครับ ของ Toyota Hiace นะครับ พร้อมมีราวจับนะครับ ตัวนี้ จับได้ทั้ง ด้านประตูนะครับ แล้วก็หลังเบาะคนขับเออข้างคนขับนะครับอ่าผมขึ้นรถไปนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เมื่อสักครู่ลืมพูดถึงนะครับ ตัวนี้มีช่องเก็บของนะครับ เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ไล่มาที่ชุดคอนโซลนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอนโซลที่วางเท้านะครับ ตัวนี้จะทำให้การนั่งโดยสารทางไกลนะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เรามีเก๊ะใส่ของเล็กๆน้อยๆให้นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วที่วางกระดาษทิชชู่นะครับ สามารถ วางแก้วน้ำได้ห้าใบหรือว่าขวดน้ำนะครับ พร้อมด้วยชุดสวิตช์ไฟนะครับ ควบคุมระบบไฟต่างๆ ภายในรถนะครับ พร้อมพร้อมด้วย ยู เอส บี นะครับ Type A และ Type C แล้วก็มีใส่ให้ครบเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ และช่องนี้นะครับยังมีเป็นเก๊ะ ขนาด ใหญ่นิดนึงครับ ไว้ใส่ของได้อีกนะครับ ฝั่งขวาก็เป็นเก๊ะเหมือนกันนะครับ ไล่มานะครับ ที่ด้านข้างนะครับ คันนี้มีการกุผนังนะครับ เป็น ผนังกึ่ง วี ไอ พี นะครับ ตัวนี้เราก็มีการ หุ้มด้วยวัสดุหนังแบบ soft touch นะครับ ตัวนี้ทำให้ความรู้สึกนุ่มสบายและดูหรูหรา มีราคามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ชุดไฟเพิ่มบรรยากาศ ที่หรูหราในการเดินทางได้นะครับ ไล่มาที่หลังคานะครับ คันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ชุดรางแอร์นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เพื่อเพิ่มความเย็นสบายให้ทั่วถึงทั้งคันในรถ Toyota Hiace คันนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาที่ชุดไฟนะครับ ตัวนี้เป็นชุดไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ ตัวนี้จะมีชุดรีโมทควบคุมให้นะครับ พร้อมด้วยไฟ Star Loop แล้วก็มีติดตั้งเพิ่มเติมให้เช่นกันนะครับทำให้มิติในตัวรถ ดูกว้างขึ้นนะครับ ดูโปร่งขึ้นไม่ทึบนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดจอนะครับ เป็นชุดจอทีวีนะครับ เป็นทีวีแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ สามารถ เล่นระบบเอ่อ entertainment ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube หรือแอปต่างๆนะครับ ก็มีมาให้พร้อมนะครับ ตัวนี้สามารถ ใช้งานได้ด้วยรีโมทนะครับ เดี๋ยวไล่มาดูที่เบาะชุดเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับ ปรับ หก ทิศทางนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นซีรีส์แปดนะครับ ของทางร้าน SCD ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ จะสามารถใช้งานได้ง่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้า เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ยกรองน่องนะครับ ตัวนี้เรามีให้ครบนะครับ แล้วก็ปรับเอนหลัง อ่าปรับนวดอุ่นเย็นอันนี้มีให้ครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้ครบครันเลย ถือว่าพรีเมียมเลยนะครับ เสริมความหรูหราให้กับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ ว่ามีติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ไล่เข้ามาที่แถวสุดท้ายของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้มีการ แต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดโซฟานะครับ เป็นโซฟาขนาดใหญ่นะครับ แบบขนาดสามที่นั่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ เป็นหัวหมอนขนาดใหญ่ตัวนี้ทำให้นั่งพิงและเอนหลังได้แบบสบายมากขึ้นนะครับ เวลาเดินทางไกลๆนะครับ แล้วก็ความพิเศษนะครับ ตัวนี้ยังเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับเดินหน้าถอยหลัง ตัวเบาะเนี่ยได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับแยกอิสระได้ทั้งสามตัวนะครับ พร้อมด้วย ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เข็มขัดนะครับ เป็นเข็มขัดนิรภัยนะครับ แบบดึงกลับออโต้นะครับ เราก็มีติดตั้งให้เช่นกันครับในระบบความปลอดภัยอ่าแล้วก็ด้านหลังยังมีชุดนะครับ จุด ชาร์จแบตนะครับ เป็น Type A และ Type C นะครับ มีให้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้วางแก้วได้ฝั่งละสองใบ แล้วก็มีติดตั้งเพิ่มเติมให้เช่นกันนะครับ ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การแนวทางการตกแต่งนะครับ Toyota Hiace คันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ เอฟ ซี ของ SCD นะครับ ที่ต้องการจะแต่งรถตู้หรือกำลังหาข้อมูลในการตกแต่งรถตู้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อพวกเรานะครับ SCD ได้นะครับ ในช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ คอมพิวเตอร์ Hiace รถเบนซ์รถรถตู้เบนซ์วีโต้นะครับ หรือว่ารถตู้รุ่นไหนๆก็ตามนะครับ สามารถติดต่อพวกเราทีมงาน SCD ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมยุทธ SCD นะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ